โยมยาว
เอาไหมเอาไหม
ๆโยมไป
ลากละลากละเอาเริ่มดึงดึงเอ้ยอยู่อยู่อืมตัวงาม
โอ้
ตัวงามตัวงามตัวนี้
โยมไปละ
โอ้ เอาน้ำบกวาบเลย ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ่อกันคือเก่ากับช่องลุงแอร์บ้านนาครับผม ครับมื้อนี้ก็ พากันมาสิทธิ์ปากกาครับผม ไม้กับน้องนี่แหละ มากับเซียนแพะครับผมสองคน ครับ พากันนั่งอยู่แถว น้องไก่บ้านอยู่ครับผม มานั่งสิทธิ์ปากกาเล่น
น้องแม่
เดี๋ยวย้อนไหม ครับ พากันมานั่ง สิเล่นอยู่นี่ครับผมก็มาโดดแล้วครับผม มานานแล้ว
โยม คิดว่า
ก็พากันมา นั่งสิทธิ์ปากกาเล่นครับผม ก็สิทธิ์น้ำกันสองคนอยู่นี่แหละ เอาไหมดูเดี๋ยว เอาลิฟแล้วลิฟแล้วลิฟแล้วเออเอาเอาเอาอีกเอาอีกตัวใหญ่อืมใส่เบิ่งดูโอ้ตัวงาม เซียนแพะมาติดต่อกันครับผม รุ่นมวนครับผม สิทธิ์ปากกา อ่ะ มาเรื่อยๆครับผม พากันมาสิทธิ์ช่วงค่ำๆ ของเฮานี่ เดี๋ยวของเฮาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาอ่ะคอยติดตามครับผม
ติดตาม
แพะเอาแล้วครับผมลากละลากละเอาไปเอาไปเอาไปเอาเอาอยู่บ่อยู่
โอ้
อยู่ตัวงามตัวงามครับผม ตัวงาม รุ่นของเพิ่นของเฮา <laughs> เซียนแพะเอาเบ็ดสองคันครับผม ผมใส่เบ็ดคันเดียว อ่ะ ต่อครับผม
แล้ว
ลากแล้วครับผมของเฮาลากละ
ลาก ลากครับ
ลากละ เซียนแพะลากแล้วลากแล้วของเซียนแพะเอาขึ้นว่าโอ้ตัวงามใส่เบิ่งดู ใส่เบิ่งดูโชว์ดู อืมตัวงาม ตัวใหญ่ครับผม ของเฮา ของเฮาลากละ แต่ยังบ่เอาครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาอีกแล้วมาอีกตัว ไหน
อืม
มา ไอตัวแล้ว เซียนแพะ
แล้วเอาอีกแล้ว
ต่อเลย ลากแล้วลากแล้วลากแล้วเอาเอาแม่เอาแม่อยู่ อยู่ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
แม่นบ่
แมนแมนแมน ไปแล้วไปแล้วคันนั้น
อืม หลายตัวละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลากไปแล้ว
ห้าตัวแล้ว
ของเฮาคือมาห่างแล้วบัดนี้ กินห่างแท้ของเฮา
เอาละ
เอาละแพะเอาแล้วเอาแล้วเอาดึงติดบ่ติดนะ ติด เป็นได ของเฮา ตากับยายเพิ่นนั่งเรือเก็บผักบุ้งครับผม ตรง บ่ไก่ครับผม เก็บผักบุ้ง แล้วก็นั่งซิดเบ็ดอยู่นี่แหละ นี่ น้องนี่กว้างครับผม น้องนี่กว้างเจเบิ้ง ปากกา เห็นนะครับ น้องกว้างดิ พากันนั่งซิดเบ็ดอยู่นี่ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแพะเอาอีกติดโอ้ยหลุดเสียดาย
โอ้ อะไร
เสียดายเสียดายโอ้ย ไอ มีไส้ได้มีไส้ตัวนี้
เดี๋ยวนะอีกนะ
ลากแล้วลากแล้วเอาดึงดึงเอาเอาดึงลากลาก
เหงื่อยาวเหงื่อยาว เหงื่อมันใหญ่
ยาวๆอยู่บ่ เอาลากแล้วเอาเลย
เหงื่อใหญ่
อา ดุน ลากแล้ว
เบิดสิ
บ่เบิดดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปแล้วเอาดึงดึงเลยตึ๊บอยู่ อยู่
สิ อืม
อืม
แก่ละ
เอาละเอาอีกแล้วลากลากลาก
โยมชีก็เดือนได้ซื้อบ่
ลาก ลาก
โยมชีก็เดือน
มาแมนดัก
ชีก็เดือนมันโยม มันกอหญ้าให้ก็โยม ไปละ
ไปแล้วไปแล้วเอา อันนี้แน่นอนชัวร์ ชัวร์ ลากอีกวะ
ไปบ่ล่ะ ไปบ่ล่ะ
ลากแล้วลากแล้วลากแล้ว อยู่วะอยู่
ยืนแล้วบ่
อยู่วะ
ยืนแล้วบ่
เดี๋ยวลากแล้วรีบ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 ดึงดึงอึ๊บ
โอ
โอ้ยหลุด
้ ไม่เอาวะ
เสียดายเสียดาย ลากแล้วเอาแวะอยู่อยู่
อ่านอน
อืม เอาอืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับท่านมาแล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับผม เอา ตัวสวยอยู่ครับผม มามุมนี่ลงเบิงครับผม มาโยนมุมนี่ลงเบิงสิกินบ่มุมนี่ ลองเบิงลองเบิง มุมนี้ มีตัวบ่ มุมนี่ ลากแล้วลากแล้ว ลากแล้ว ถอยดิ้น ถอยดิ้นถอยดิ้นถอยดิ้น ถอยดิ้น ถอยดิ้น อ่า งามอยู่ โอ้ กลืนตัวนี้ เอา เอาอีกตัวนึงอยู่บ่ เอาอยู่บ่เลยก็จะกลับเลย
เจ้ามา
ฮะ
ถามเจ้าหานะ
เอา ถามหยังเนาะถามมัน เจออีกตัวนึงบ่
แต่ว่าเนี่ย
รุ่นต่อครับผมอีกเจ็ดตัว รุ่นอีกเจ็ดตัวครับรุ่นอีกเจ็ดตัว เราจะพากันกลับแล้วครับผมปลากำลังกินดีครับ ปลากำลังกินดีลากแล้ว ลากยัง ลากแล้ว ลาก
ไปแล้วไปแล้ว
ลิบละลิบละลิบละไอละไอละ เอา
ไปตำปลาหยาละ
ไปใส่แล้วบ่นี่
ไปตำปลาหยาละครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ต่อ โอ้มาแล้ว
โอ
มาอีกตัวละ
้
ไป เก็บเป็ดตัวเว้ย จะคำแล้วเด้นี่เหรอ
นะ อืม
จะคำแล้วเด้ เก็บเบ็ดตัว เอาอีกตัวนึงบ่ ก็เสียบเนี่ย
อืม
เอา
อืม เนี่ยนะป่านี่
นั่งสิทธิ์จนคำครับผมนี่
ตัวนึง
มาก็สวยแน่ พากันนั่งสิทธิ์จนคำ ลากแล้วเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ยังครับ ยัง
เอาแล้วเอาเลยเอาเลยรุ่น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 ของเฮาคือของเฮาเอามาคือโอ้ยพร้อมกันเลย
ยังครับ โอ้
โอ้พร้อมกันเลย
เออ
โอ้ของเฮาใหญ่กว่า
ของเขาตัวน้อยครับ
<laughs> ใส่เบิ่งดู
เขาได้ตัวน้อยครับ เสียนแพะได้ตัวน้อย
<laughs>
เอ
ไป
อ อ่ามันเนี่ย
โอ้
เสียนแพะบ่พอใจ
โอ้
จะอีกตัวนึง
เซียนแพ้ผมว่าใจ <laughs> เซียนแพ้ขออีกตัวนึงครับผม
อืม
อ่ะไปอีกครับตัวน้อยบ่พอใจครับ
ได้ตัวน้อยนี่
อ่ะรุ่นตัวใหม่ครับผม อ่ะรุ่นใหม่
เออ
เซียนแพ้ว่าได้ตัวน้อยครับผม บ่พอใจต้องการตัวใหญ่แล้วจะปิดคลิป อ่ะ ตัวใหญ่เลยกลับบ้านเลย
บอกเอฟเอฟแล้วกลับแล้วนี่
เอาบักเอฟเอฟเลยวะ โอ้ย มันจะได้เอฟบ่ล่ะ
นี่แหละสามทุ่ม
<laughs> นี่ ถ้าตัวเอฟนี่เกิดว่าตัวน้อยเฮ็ดจั่งใดล่ะ เอา
เอาเอาไปละเอาเลย
เอาละไปละเอาเอาลองเบิ่งดู
เออ
ตอดแล้วเด้นะ
ไส้เดือนครับ
ของเซียนแพะตอดแล้วครับผม
ไส้เดือนมันโยก
แม่นบ่
ไส้เดือน
ปลาตัวน่ะปลาตัวน่ะ เอาแม่
ไส้เดือน
ใส่เดือนซะบ่
ไส้เดือนมันก่อหญ้าแล้วมันโยกน้ำ
บ่แม่นดอกมั้งปลาแล้วนะ อ่ะ คอยรุ่นครับ ว่าไส้เดือน <laughs> นั่งมาพักหนึ่งแล้วครับผมคำลงคำลงสมือ คำลงตลอดเลย ว่าสมือ ขออภัยครับคำลงคำลงละ ครับเสียนเพะ นะครับ ผลงาน นั่งตกป่าเมื่อนี้ครับผม ก็ไปพากลับเมื่อแล้วล่ะ ตอนแรกว่าจะเอาอีกพละตัว แต่กับ นั่น นี่ครับอันนี้ของ ของผมครับผม ผลงาน นี่ครับผมงาน เป็นหลายเติบอยู่ครับผม ปากกา ปลารถได้ตัวนึงครับผม ก็อยู่ประมาณ โลกับสองโลครับผม อุ้ยเอามาอุ้ย
โอ้ยหาเมื่อ
นี่ครับของเซียนแพะ นี่ขอปลาเซียนแพะครับผม
เก็บเก็บ พอละ
เก็บแล้ว นี่ครับผม ก็ประมาณโลกว่าเฮือนครับผมเกือบสองโลประมาณสองโลนี่แหละ ครับ กับพ่อๆปันกันครับผม หมายนี่ก็เป็นน้อง ไก่บ้านอยู่ครับผม
ลากไปเกาะเลย
เก็บ พากันเก็บเบ็ดเก็บอย่างละ จะได้กลับบ้านแล้วครับผม เอารถมาคันเดียวนี่อยู่จนค่ำ
ลากไปเกาะเลย
นี่ก็จะ พอได้กินครับผม พอได้กินพอได้อยู่ได้กิน ครับแม่ก็ใหญ่อยู่ มีแม่น้อยแม่ใหญ่ครับผม พอสมควรอยู่ ครับเป็นไงครับผมคลิปนี้ ถ้าถูกอกถูกใจกับฝากกดติดตามช่องลุงแอร์ด้วยนะครับเด้อ วันนี้พากันมาสิทธิ์ปากกาเนี่ยใส่เดือนครับผม อันนี้เป็นปากท่อ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้สำหรับก่อน ต้องลาไปก่อนนะครับกลับบ้านละค่ำแล้วครับผม ไปสวัสดีครับ